แนวทางดำเนินไปสู่ภูมิรู้อริยสัจ บัดนี้อุบาสกอุบาสิกาพระภิกษุสงฆ์สามเณรของเรามีความรู้สึกเช่นนั้นหรือยัง หรือยังสงสัยตัวเองอยู่ ถ้ายังสงสัยตัวเองอยู่ก็รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ทำสมาธิภาวนาให้จิตใจมั่นคงต่อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็พยายามละสิ่งที่เป็นบาปเป็นอกุศล เจริญความดีให้มากๆสร้างสติสัมปชัญญะ ทำศีลให้เกิดขึ้นในจิต สมาธิให้มีในจิต ปัญญาให้มีในจิต จนเรามีสติปัญญาสามารถพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างในแง่พระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา ซึ่งเราไม่ได้น้อมใจจะพิจารณาแต่อาศัยการฝึกจนคล่องตัว เมื่อจิตเราประสบกับอารมณ์สิ่งใด ตาเห็นรูปจิตจะพิจารณาพระไตรลักษณ์ทันที มีเวทนาจะพิจารณาพระไตรลักษณ์ทันที มีสัญญาจะพิจารณาทันที มีสังขารจะพิจารณาทันที มีวิญญาณ จะพิจารณาพระไตรลักษณ์ทันที พิจารณาว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ล้วนก็ตกอยู่ในกฎของธรรมชาติอนิจจังทุกขังอนัตตาด้วยกันหมดทั้งนั้น เมื่อเราพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในจิตของเราโดยแจ่มชัดแล้ว ทำให้สติสัมปชัญญะของเราดีเด่นขึ้น นอกจากจะรู้ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของอารมณ์จิต ความมีสติกำหนดรู้อารมณ์จิตเป็นการผ่อนคลายอารมณ์ความตึงเครียดภายในจิต นอกจากนั้นจะสามารถมองเห็นตัวสมุทัยตัวทุกข์ซึ่งมันจะเกิดดับอยู่ภายในจิตตลอดเวลา เมื่ออารมณ์จิตเกิดขึ้น สติอ่อนกำหนดรู้ไม่ทัน อวิชชาครอบงำ ความรู้ไม่จริงปรากฏขึ้น ยึด พอยึดทำให้เกิดความยินดี พอเห็นตัวกามตัณหายึดพับ ทำให้เกิดความยินร้าย มองเห็นตัววิภวตัณหา มายึดความเป็นทั้งสองอย่างคือยินดียินร้ายเอาไว้ จนตัวภวตัณหาปรากฏขึ้น และอันดับต่อไป เรามีสติดูอยู่ที่จิตของเราตลอดไป รู้ว่าเรามีกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา กามตัณหาทำจิตให้เกิดความยินดีบ้าง วิภวตัณหาทำจิตให้เกิดความไม่ยินดีคือความไม่พอใจ ทำให้สุขและทุกข์ปรากฏขึ้นในจิตสลับสับเปลี่ยนกันไป ทำให้เรามองเห็นตัวอนิจจังทุกขังอนัตตา สุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยง เมื่อมองเห็นสุขทุกข์เกิดดับอยู่ภายในจิต มีสติสัมปชัญญะจดจ่อรู้อยู่ที่จิตโดยตรง สามารถกำหนดหมายรู้ได้ว่านี่คือทุกขอริยสัจที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ เมื่อดูจิตกันต่อไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ก็รู้แจ้งเห็นจริงทำจิตให้มีความปกติ เมื่อจิตมีความเป็นปกติ สัจจะความจริงใจปรากฏขึ้นในจิตอย่างเด่นชัด นิโรธะก็ปรากฏขึ้น จิตปกติมันปราศจากความยินดีปราศจากความยินร้าย เมื่อไม่มีความยินดีไม่มีความยินร้าย กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาก็หมดไป จิตตัวเป็นปกติกลายเป็นตัวนิโรธะ จิตที่เป็นนิโรธะ มีความสงบนิ่งใสสะอาดสว่างสงบอยู่ตลอดเวลา เมื่อจิตเป็นนิโรธะดับสนิท ดับอาการของกิเลสที่จะมารบกวนยั่วยุให้จิตเศร้าหมอง เมื่อปราศจากภัยแล้ว จิตมีความผ่องใสเหมือนกระจกเงา อะไรผ่านเข้ามาจิตสามารถรู้ อะไรผ่านเข้ามาจิตรู้ รู้อย่างมีสติปัญญารู้เท่าทัน สมาธิของท่านผู้นั้นกลายเป็นสมาธิในอริยมรรค จิตมีความสงบสว่างไสว รู้รอบคอบอยู่ตลอดเวลา กิเลสตัวน้อยตัวใหญ่ผ่านเข้ามาถึงกระแสแห่งความสว่างก็ตกไป เปรียบเหมือนแมลงบินเข้ากองไฟ เมื่อจิตปราศจากสิ่งรบกวนก็สามารถที่จะมองเห็นช่องทางที่จะดำเนินไปสู่ทางพ้นทุกข์อย่างแท้จริงซึ่งเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา จิตจะสงบละเอียดนิ่งสว่าง มองเห็นสภาวะที่เกิดดับอยู่กับจิตตลอดเวลา เห็นยอดแห่งการรู้ธรรมตามความเป็นจริง ยังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา การรู้ธรรมะขั้นสูงสุดมีอยู่เพียงแค่นี้ ส่วนรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนั้น นักปราชญ์ท่านมาบัญญัติเอาภายหลัง พระพุทธเจ้าค้นพบทางพ้นทุกข์ด้วยวิธีธรรมชาติ ตำราตามมาภายหลัง พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ ท่านก็ไม่ได้เขียนหลักสูตรเอาไว้ว่า นี่มรรคแปด นี่อะไรต่ออะไร เมื่อเวลาท่านตรัสรู้แล้ว ก่อนที่ท่านจะตรัสรู้ ท่านก็ไม่ทราบว่าจะใช้อะไรมาเป็นเครื่องมือ ท่านก็เพียงแต่ว่า ปฏิบัติทำจิตให้มีอารมณ์สิ่งรู้ ทำสติให้มีสิ่งระลึกเท่านั้น ไม่เห็นจะยุ่งวุ่นวายเหมือนกับสาวกในปัจจุบันนี้ พระองค์กำหนดพระทัยของพระองค์ รู้ลมหายใจเข้า หายใจออก อาศัยลมหายใจเป็นสื่อนำจิตให้เข้าไปรู้อยู่ภายในกาย เมื่อจิตไปสงบนิ่งสว่างอยู่ภายในกาย ก็มองดูความเป็นไปของกาย มองเห็นกายในแง่แห่งอสุภะ คือเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก มองเห็นกายในแง่แห่งความบริสุทธิ์สะอาด ปราศจากโทษ เพราะมีศีลห้าบริสุทธิ์สะอาด สติสัมปชัญญะมีพลังงานแก่กล้าขึ้น สามารถกำหนดรู้ทันกฎของธรรมชาติ แห่งสภาวะธรรม อันได้แก่วัตถุธรรมและนามธรรม คืออนิจจังทุกขังอนัตตา รู้ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค บรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณ จุตูปปาตญาณ อาสวัคยญาณ รู้ว่าชาติก่อนเคยเป็นอะไรมา เวียนว่ายตายเกิดเพราะกฎแห่งกรรมอันใด การที่จะทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาด ปราศจากอาสวะ ซึ่งเรียกว่าอาสวัคยญาณนั้นทำอย่างไร พระองค์ไม่ได้นึกหรอกว่า พระองค์จะสร้างศีลสมาธิปัญญาให้มันแก่กล้าขึ้น นึกอยู่ตรงที่ว่า ฉันจะกำหนดดูอารมณ์จิตของฉันทุกขณะจิตเท่านั้น อะไรเกิดขึ้นดับไป ฉันจะรู้ อะไรเกิดขึ้นดับไป ฉันจะรู้ รู้อยู่ที่อารมณ์ในปัจจุบัน และอารมณ์ในปัจจุบันสามารถเป็นสื่อนำจิตของพระองค์ให้สงบลงไป ประกอบด้วยองค์ฌาน มีวิตก วิจาร ปีติ สุข เอกคตา สามารถบรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณ จุตูปปาตญาณ อาสวัคยญาณ และญาณอื่นๆ ตามวิสัยของพุทธภูมิ แล้วก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในโลก ส่วนหลักสูตรที่เรามาอ่านมาเรียนกัน เถียงกันจนหัวจะแตกกันทุกวันเนี่ย พระองค์มาแยกแยะและมาบัญญัติเอาต่อเมื่อพระองค์แสดงธรรมแก่เวไนยสัตว์ ก่อนที่พระองค์จะแสดงธรรม ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก็ไม่ได้ประกาศว่า ดูก่อน เบญจวัคคีย์ ฉันจะแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรให้พวกเธอฟัง ไม่ได้ว่า ขึ้นต้นก็ว่า ทเวเม ภิกขเว อันตา ปัปปชิเตนะนะเสวิตัพพา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนสุดสองอย่างอันบรรพชิตไม่ควรซ้องเสพ ส่วนสุดสองอย่างคืออะไร กามสุขัลลิกานุโยค การประกอบตนให้พัวพันในกามสุข อัตตกิลมัฏฐานุโยค ประกอบตนให้พัวพันในการทรมานตนให้ได้รับความลำบาก เพราะฉะนั้นทำอย่างไร ก็เดินตามมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง ซึ่งพระองค์ได้ปฏิบัติมาแล้ว แต่เมื่อท่านแสดงจบลงไปแล้ว นักปราชญ์มาบัญญัติตั้งชื่อเอาใหม่ว่า ธรรมะที่พระองค์แสดงแล้ว มันหมุนเวียนหนุนส่งกันไปเหมือนกงล้อ ล้อหลังเคลื่อนทำให้ล้อหน้ามันเคลื่อน ล้อหน้าเคลื่อนทำให้ล้อหลังเคลื่อน มันมีความสัมพันธ์กัน จึงตั้งชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แต่ตอนแรกไม่ได้ประกาศหรอกว่า ฉันจะแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรให้เธอฟัง เมื่อตอนแสดงให้พระโมคคัลลานะฟัง ก็เรียกว่าโมคคัลลานสูตร กัสสปสูตร จุนทสูตร อะไรแล้วแต่ เอาชื่อของคนฟังหรือชื่อสถานที่มาตั้งชื่อพระสูตร หรือพระธรรมที่ทรงแสดง การปฏิบัติธรรมสำคัญอยู่ที่การทำสติรู้พร้อมอยู่ที่จิต วันนี้ได้บรรยายธรรมะเกี่ยวกับกฎเกณฑ์แห่งพระไตรลักษณ์โดยธรรมชาติซึ่งปราศจากหลักวิชาในคัมภีร์ เอาความจริงที่มีปรากฏการขึ้นในจิตมาเล่าสู่กันฟัง ถ้าสิ่งใดผิดพลาด นักปราชญ์ผู้มีความรู้ความเข้าใจในหลักเกณฑ์อันนี้ ได้โปรดพิจารณาแก้ไขปรับปรุงให้ถูกต้อง ขอให้ท่านทั้งหลายนำไปพินิจพิจารณา ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่า การปฏิบัติธรรมสำคัญอยู่ที่เราต้องทำจิตให้มีอารมณ์สิ่งรู้ ทำสติให้มีสิ่งระลึก อารมณ์สิ่งรู้นั้น ทำความรู้สึกแบบว่า ญาณมัตตายะ สักแต่ว่าเป็นเครื่องรู้ ปฏิสติมัตตายะ สักแต่ว่าเป็นที่อาศัยระลึก สิ่งรู้สิ่งอาศัยระลึก เมื่อเรากำหนดจิตดูสิ่งนั้นจนจิตไปสงบตั้งมั่นอยู่กับสิ่งนั้นๆยึดเอาสิ่งนั้นเป็นอารมณ์ มีสติรู้พร้อมอยู่กับสิ่งนั้น เมื่อสติไปตั้งอยู่มั่นเรียกว่าสติปัฏฐาน ถ้าสติมั่นคงโดยไม่หวั่นไหวเรียกว่ามหาสติปัฏฐาน จะเป็นอะไรก็ได้ แต่หลักมหาสติปัฏฐานท่านกำหนดหมายถึงกายเวทนาจิตธรรม สิ่งอื่นๆที่เราสามารถรู้ด้วยจิตด้วยใจ มันก็เป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องด้วยกายกับจิต เวทนาก็เกิดจากกาย จิตก็เกิดจากกาย ธรรมก็เกิดจากกาย ทำไมจึงว่าอย่างนั้น ถ้าไม่มีกายแล้วสิ่งเหล่านี้เกิดไม่ได้ เวทนาเป็นสิ่งที่เกิดจากกายสุขทุกข์เกิดที่กายปีติก็เกิดที่กาย ทุกข์ก็เกิดที่กาย ถ้าหากว่าจิตดวงนี้ปล่อยทิ้งกายลงไปแล้วเวทนาจิตธรรมไม่มีที่เกิด เพราะจิตมันนิ่งอยู่เฉยๆ ความคิดเกิดจากจิต เมื่อจิตนิ่งอยู่ในสมาธิอย่างมั่นคงไม่ไหวติ่ง จิตมันก็ดับ คือดับไม่มีความคิด แต่ตัวรู้ไม่ดับ ธรรมนิวรณ์ห้าที่จะมารบกวนมันก็ดับเพราะจิตไม่สนใจ นิวรณ์ห้าก็เกิดขึ้นที่กายไม่ใช่เกิดขึ้นที่จิต ส่วนจิตเป็นผู้รับรู้ ที่นี้อนิจจังทุกขังอนัตตาเราสามารถที่จะรู้ได้เพราะกำหนดดูอารมณ์จิตด้วยความมีสติสัมปชัญญะ ทุกขอริยสัจ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เราก็สามารถที่จะกำหนดรู้ได้ด้วยอารมณ์จิตด้วยความมีสติสัมปชัญญะ เมื่อเราทำจิตให้มีสิ่งรู้ทำสติให้มีสิ่งระลึก โดยเราตั้งใจว่าฉันจะรู้เฉพาะสิ่งที่ฉันคิดในปัจจุบันนี้เท่านั้น ลองดูสิ เอาจิตจดจ่อรู้ที่จิต มีสติรู้พร้อมอยู่ที่ตรงนี้ เรื่องของกายเวทนาจิตและธรรมก็เป็นเรื่องของความรู้ของจิต ตาหูจมูกลิ้นกายใจจะรู้สึกรู้นึกรู้คิดรู้เห็นได้รู้จำได้ก็เพราะมีจิต ถ้าจะกำหนดตั้งลงที่จิต รู้ที่จิตอย่างเดียว บาปเกิดที่จิตบุญเกิดที่จิต ความโง่เกิดที่จิต ความฉลาดเกิดที่จิต สมาธิเกิดที่จิต ปัญญาเกิดที่จิต เพราะฉะนั้นจึงจบลงที่จิตเพียงอย่างเดียวเท่านั้น